Star News One.
ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี กรมราชทัณฑ์ชูนโยบาย แปด มิติ มุ่งพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ให้กลับตัวเป็นคนดีคืนสู่สังคม เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมราชทัณฑ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี ซึ่งจะครบรอบในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนางพงศวัสดิ์นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม นายสหกรณ์เพชรนรินทร์ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ คณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงยุติธรรม อดีตผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ และผู้บัญชาการเรือนจำ ผู้อำนวยการทัณฑสถาน ร่วมพิธี โดยมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมราชทัณฑ์ หก จุด พิธีพราหมณ์บวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก พิธีบำเพ็ญพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณจำนวน สามสิบเจ็ด รางวัล ณ อาคารกรมราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี โดยแต่เดิมมาการเรือนจำทั้งหลายในประเทศไทย ได้แยกย้ายกันสังกัดในกระทรวงทบวงกรมต่างๆมากมายหลายแห่ง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราวุธมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้มีพระบรมราชโองการให้รวมการคุกกองมหันตโทษและลหุโทษ กับเรือนจำทั้งหลายที่กล่าวไว้ในพระราชบัญญัติลักษณะเรือนจำรศหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นเป็นกรมหนึ่ง เรียกว่ากรมราชทัณฑ์ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เพื่อระลึกถึงความสำคัญของงานราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์จึงได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนากรมราชทัณฑ์ สำหรับปีนี้มีกำหนดจัดขึ้นในวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมราชทัณฑ์ รวมถึงพิธีวางพานพุ่ม หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารของนายสหการเพชรนรินทร์ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ได้มอบนโยบายให้กับผู้บริหารและผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานทั่วประเทศซึ่งได้วางแนวทางและนโยบายเน้นหนักไว้แปดมิติประกอบด้วย มิติที่หนึ่ง การดำเนินการโครงการพระราชทานอาทิเช่น โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ โครงการกำลังใจในพระราชดำริ โครงการห้องสมุดพร้อมปัญญา โครงการ To be Number One และโครงการคืนคนสุขภาพดีสู่สังคม มิติที่สอง ยกระดับความมั่นคงป้องกันและปราบปรามสิ่งของต้องห้าม สร้างความปลอดภัยในเรือนจำทบทวนมาตรการด้านความปลอดภัยและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานและให้ความสำคัญกับการฝึกวินัยให้กับผู้ต้องขัง มิติที่สาม พัฒนาระบบปฏิบัติการต่อผู้ต้องขังให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและหลักทัณฑวิทยา ยกระดับการดูแลสุขอนามัย การแยกคุมขัง และการยกระดับขยายผลปฏิบัติตามหลัก Manila Rule และ Bangkok Rule รวมทั้งมาตรฐานสากล เพื่อสวัสดิภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ต้องขัง ทั้งด้านศาสนาวัฒนธรรมความหลากหลายทางเพศ ปัจจัยเชิงบวกและเรือนจำเฉพาะทาง มิติที่สี่ พัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังให้ตรงกับสภาพปัญหาของการกระทำความผิด โดยเร่งออกกฎกระทรวงการกำหนดมาตรการการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในคดีที่เกี่ยวกับเพศ พัฒนาการจำแนกค้นหาสภาพปัญหาสาเหตุ พร้อมพัฒนาโปรแกรมบำบัดต่างๆให้มีความเฉพาะทางและสอดคล้องกับสภาพปัญหาของแต่ละกลุ่ม หรือประเภทของการกระทำความผิด สร้างบรรยากาศในเรือนจำให้เอื้ออำนวยต่อความสุขร่วมเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง มิติที่ห้า พัฒนาต่อยอดการศึกษาสายสามัญที่มีคุณภาพและตรงตามมาตรฐานกระทรวงศึกษาธิการพร้อมการฝึกอาชีพส่งเสริมการประกอบอาชีพที่ตรงกับความรู้ความสามารถทักษะและคุณลักษณะ เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถเข้าสู่การแข่งขันในตลาดแรงงานโดยร่วมมือกับผู้ประกอบการภาคเอกชนและหน่วยงานภาครัฐ มิติที่หก พัฒนาระบบเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยและช่วยเหลือหลังพ้นโทษโดยการสร้างความพร้อมให้กับผู้ต้องขังใกล้พ้นโทษให้สามารถออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีปกติสุข ทั้งในด้านการศึกษาและการฝึกอาชีพพร้อมยกระดับ care support ให้สามารถสนับสนุนการมีงานทำให้กับผู้พ้นโทษโดยร่วมมือกับภาคเอกชนและภาคส่วนต่างๆเข้าช่วยเหลือดูแลผู้พ้นโทษได้อย่างเป็นองค์รวม มิติที่เจ็ด ยกระดับการสร้างการยอมรับและสร้างความเชื่อมั่นของผู้ต้องขังต่อสังคม โดยการเผยแพร่รณรงค์ สร้างการรับรู้ให้สังคม ตระหนักยอมรับ และเห็นคุณค่าของผู้ต้องขัง ที่สมควรให้โอกาสทางการศึกษา การประกอบอาชีพ และการใช้ชีวิตในสังคมอย่างเป็นปกติสุข เชกเช่นเดียวกับพลเมืองโดยทั่วไป มิติที่แปด พัฒนาระบบบริหารจัดการและขับเคลื่อนงานราชทัณฑ์ โดยยึดหลักคุณธรรมในการบริหารงานบุคคล ให้ความสำคัญกับการมอบอำนาจในการบริหารงาน เร่งดำเนินการการจัดการสำนวนดำเนินการทางวินัยเจ้าหน้าที่ที่คงค้างให้แล้วเสร็จ พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สร้างขวัญกำลังใจในด้านสวัสดิการและนันทนาการ รวมถึงเร่งแก้ไขปัญหาการสรรหาบรรจุแต่งตั้ง เพื่อทดแทนอัตราว่างให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังต้องพัฒนาระบบสารสนเทศและระบบ เอ ไอ มาใช้ในการจำแนก การประเมินความเสี่ยงและพฤติกรรมของผู้ต้องขัง เพื่อการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยกรมราชทัณฑ์ยังคงมุ่งมั่นแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขัง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม สร้างความสงบสุขให้แก่สังคม และประเทศชาติของเรา เพราะเรือนจำไม่ใช่สถานที่ที่มีไว้กักขังลงโทษเท่านั้น แต่เป็นที่ที่ช่วยอบรมผู้กระทำผิด ให้กลับตัวเป็นคนดีและเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติของเราต่อไป
Star News One.